วัวออก วัวออกจากวัวเข้าคอกแล้ว อุ๊ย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 เดินเดินสะดุด ลูกหม่อนออกเยอะมากเลย โอ้เดี๋ยวดูฝรั่งก่อน ว้าว ดอกสวยมากเลย ว้าวว้าวว้าวดอกฝรั่งสวยมากเลย ขอบคุณสามล้านดวงใจที่ เข้ามารับชมนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ สวนยังไม่สวยค่ะ เมื่อก่อนนี้ทำคนเดียว เหลือกี่นาทีแล้วได้กี่นาทีแล้ว ขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะ แก้วจะพามาดูหน้าบ้านจ้ะ หน้าบ้านมีอะไรบ้าง นี่หน้าบ้านแม่แก้ว หน้าบ้านแม่แก้วมีผัก ประมาณนี้ค่ะหน้าบ้านค่ะ สักสามนาทีแม่แก้วจะลงไลน์นะคะแม่แก้วขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าบ้านค่ะเดี๋ยวจะทำไฮไลท์นะคะ ตรงหน้าบ้านแม่แก้วก็มีหอมค่ะ ใส่ในยางรถยนต์ นี่ค่ะปลูกแบบนี้แล้วก็มี แล้วก็มีน้ำหมักค่ะ น้ำหมักสังเคราะห์แสง เนี่ยค่ะแม่แก้วทำไว้ประมาณเยอะแยะมากมายกำลังเป็นค่ะ เสียงรถดังมาก ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณ ทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณคุณยายบุญขอบคุณทุกกำลังใจที่มาจอดให้นะคะ หนึ่งในนี้น่าจะมีพี่สายพินด้วยนะคะแล้วก็คุณมานิดใช่ไหมคะ หรือว่าใครก็ตามแม่แก้วขอขอบคุณ ทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทำไฮไลท์ตรงนี้ให้ดูนะคะนี่ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบายค่ะ